สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มเฝ้าไร่ครับ มาแนะนำตัวสมาชิกครับ สวัสดีครับ ผมนายถาปกิจธนรัตนโชค อยู่ม.5/9 เลขที่ 12 ครับ
สวัสดีครับผมนายพิรักษ์อุกานนท์เลขที่ 20 ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวภัทรวดีเลขที่ 37 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุริรัตน์บัวใหญ่เลขที่ 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิรยาเทียบแสงเลขที่ 25 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริสาเพ็งผาลาเลขที่ 21 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิประภาสารงามเลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจษฎาพรปทุมมังเลขที่ 26 ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีพิมพ์โคตรอยู่ม.5/9 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิรยาเทียบแสงค่ะ อยู่ม.5/9 ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุริรัตน์บัวใหญ่อยู่ม.5/9 ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านเลขที่ 252 หมู่ที่ 20 ตำบลหนองหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ได้มาสอบถามคุณยายนะคะ ในเรื่องการทอเสื่อค่ะ ค่ะ ในการทอเสื่อนะคะ ประวัติความเป็นมาคือเป็นยังไงคะถึงได้ทอเสื่อคะ
เอาเริ่มต้นนั่นบ่
Yes
เริ่มแรก ก็ต้องเอาผือมาแล้วก็ต้องขั้นตอนที่สองก็มาสอยผือตากแดดให้มันแห้ง แล้วขั้นตอนที่สามมาก็ต้องมาย้อมสี เออ แมนก็มาย้อมสี ขั้นตอนที่สี่ก็ต้องมา อันนี้แง่เครือนี่เขาเอิ้นเครือหูเครือของเสื่อ อันนี้เขาเรียกว่าฟืม อันมันมีอีกด้านหนึ่งเอออันนี้ฟืมมันมีใหม่ห้องอีกด้านหนึ่งไหนนี่มาให้แม่ดูนะจะบอกให้
เออนั่นแหละ
เออเดี๋ยว
ก็ได้
เออเอากายไว้นี่ อันนี้เขาจะเรียกว่า ไม่ร่องเสือเสือกเสือเนี่ย แต่เอิญเต็มเต็มก็คือไม้กำพันของหู เออ อันนี้เขาเรียกหูกนี่ อันนี้เรียกหูก อันนี้ล่ะเขาเรียกไม้กระพันที่ห้องสายเสือ สอดห้องนี่ บัดขั้นตอนต่อไปถามมาจังไรบัด
ขั้นตอนต่อไป แม่เฮ็ดจังไดกับผือเอามาใส่
ก็ต้องสอด ก็ต้องอ้าฟืมขึ้น
อ่า
เออ อันนี้ฟืมอ้า
อันนั้นอยู่ไหน
ก็ต้องนี่ไม้สอดของมัน ก็ต้องสอด สอดไม้เองสิ เอาตัวนี้มาทีเออ ตัวนี้มันต้องกายอย่างนี้ อันนี้ต้องลากมานี่ อันนี้ก็ต้องสอด นี่ก็ต้องสอดแบบนี้ นี่เขาเอิ้นว่าสอด เออ นี่สอด ก็ต้องงุ้มจังสิก็ต้องสอด มันมีการมีสองลำดับ อันหนึงหงาย อันหนึงงุ้ม นี่เขาเอิ้นเรียกว่างุ้ม อันนี้หงาย เออ นั่นน่ะ อันนี้อีกอ่ะ
คำถามต่อไปนะคะ ในขั้นตอนไหนที่ยากที่สุดในการทอเสื่อคะ
ขั้นตอนยากที่สุดก็คือแง่เขาเอิ่นว่ากลางรางของเสื่อ อันยากที่สุดก็คือแง่นี่สอดสายเสื่อตามฟืม อันนี้ยากที่สุด นี่ขั้นตอนสุดท้ายนี่ยากที่สุดนี่ อันนี้คือยากที่สุด เพราะว่าเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ค่ะ แล้วก็คุณยายนะคะ เริ่มทอเสื่อตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตั้งแต่อายุ 12 ปี
โอ้ย
ไม่ใช่เล่นๆนะ
ตอนนี้ปาอายุตอนนี้ปาไป50กว่าแล้วนะคะ
50 57แล้ว
ค่ะ 57จะได้ และเรานะคะก็จะมาลองทำการทอเสื่อนะคะ เมื่อกี้คุณยายนะคะได้สาธิตการทอเสื่อไปแล้วนะคะ ว่าทำยังไงเราก็จะมาลองทำกันนะคะ
ตับอักเสบน้ำท่วมปอด
อาจจะ
โรคไต
ไม่ชินเพราะว่าไม่เคยทำถึงแม้ยายจะทำแต่ก็ไม่ทำอุ้ยแล้วทำไมมันหลุดคะทุกคน
อันนี้คือยาไตอันที่เรา
มันแค่เข้าต่อไป
อันนี้ใช่ค่ะเพื่อนๆช่วยด้วยค่ะ
เคยได้ว่า
อย่างนี้แล้วก็ดึงออก แล้วเราก็ดึง
แล้วก็ต้มใส่กัน
อย่าดึง
ต้มแล้วสิกินน่ะ
นี่นะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการไพ
กินแล้ว
ทำอย่างนี้นะคะ ยายบอกว่าทำอย่างนี้ แล้วก็แบกตรงกลางขอโทษนะคะ อย่างนี้ นี่แล้วทำอีกข้างไหม
ทำ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ แล้วก็ปล่อยนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวเราทำอีกอัน
เอาแง่หางมันไปแล้วเอาหัวมันไผ่
อันนี้หงายนะคะ รอบนี้
ตัวไม้นั่นเอาหัวโดดเอาไงทั้งหัว
แล้วก็เอาขึ้นอีกไหมคะเอาขึ้นหงาย
มันจะเอาปลายผือ
ทำไมทุกคนทำเบี้ยวคะ
ปลายมันไปปลายนี้ครับจังไหนหัวมันมาไผ่
สวัสดีนะคะไป แล้วก็ เอานี้ออก ทำการจึ๊บ แล้วเราก็ไพ การไพนะคะ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ สอด เข้าตรงนี้แล้วเราก็แบกตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็ดึง นี่ มันอาจจะไม่ติดแล้วค่ะ แล้วก็ทดลอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงที่ 2 ของวันนี้แล้วนะคะ นอกจากเราจะมีวัฒนธรรมการทอเสื่อแล้วนะคะ เรายังมี ประเพณีงานบุญคุณลานหรือว่าพระธาตุรวงข้าวนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเรานะคะได้มาสอบถามคุณลุงค่ะ เพื่อหาประวัติความเป็นมาของพระธาตุรวงข้าว หรือว่างานบุญคุณลานนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณลุงช่วยรบกวนแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับชื่อนายประดิษฐ์เสียกาศครับ
เออประวัติความเป็นมาของบุญคุณลานเป็นมายังไงคะ
ก็เป็น บุญคุณลานก็เป็นการทำบุญเพื่อ รับผลข้าวประเพณีของที่12คลอง14ตามที่ โบราณโบราณทำ
อ๋อค่ะ แล้วคนในท้องถิ่นมีความเชื่อเกี่ยวกับพระแม่โพธิ์ศพยังไงบ้างคะ
เพราะ ตามประเพณีแล้วสมัยโบราณโบราณเนาะก็พระแม่โพธิ์ศพก็คือเทพธิดาที่รักษาที่ไร่ที่นาคือเจ้าแม่โพธิ์ศพต่อมาก็ บางครั้งก็เรียกบางที่ก็เรียกพระแม่โพธิ์ศพบางคนก็เรียกเจ้าแม่โพธิ์ศพเพื่อว่าหากใครปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบต่อต้นข้าว ก็จะส่งผลให้เกิดความมั่งคั่งสุขสมบูรณ์ใครปฏิบัติไม่ดีต่อข้าวทุ่งข้าวเม็ดข้าวก็จะไม่ เกิดวิบัติครับเกิดวิบัติไม่สมที่ชาวไร่ชาวนาทำครับ
อ๋อค่ะแล้วตอนเด็กๆคุณลุงเคยเข้าร่วมบุญคุณลานไหมคะ
จำได้ก็ประมาณ2 ครั้ง
อ๋อค่ะแล้วเมื่อก่อนคนในหมู่บ้านเตรียมงานบุญคุณลานยังไงคะ
ก็หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็เดือน12ประมาณปลายเดือนพฤศจิกา ก็จะทำบุญก็ นัดประชุมแล้วก็ เอากับข้าวมารวมกันแล้วก็บอกพ่อพราหมณ์มาทำพิธีสู่ขวัญ
อ๋อค่ะแล้ว อยากให้ประเพณีนี้สืบไปถึงรุ่นหลานไหมคะ
ก็อยากให้ สืบทอดไปเป็น ประเพณีเพื่อรักษาวัฒนธรรมของภาคอีสานของเราไว้ตลอดไปครับ
อ๋อค่ะ ก็ขอบคุณคุณลุงนะคะที่ให้คำตอบกับพวกหนูค่ะและวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพวกเราก็ขอบคุณค่ะ